สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำโปรแกรม REM นะคะ จะเป็นโปรแกรมการหาค่าความสูงค่ะ ค่ะ โดยตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Topcon ค่ะ รุ่น จี เอ็ม ห้าสิบ ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ ปุ่มเลข เจ็ด นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกด เอฟ สี่ ค่ะ เพื่อเลื่อนลงมานะคะ ค่ะ แล้วทำการกดเข้าที่ เอฟ สอง ค่ะ โปรแกรมค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ REM ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ เอฟ หนึ่ง นะคะ Input R จุด เอช ที ตัวนี้นะคะ จะให้เรานะคะใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ ส่วน เอฟ สอง นะคะ no R จุด เอช ที ตัวนี้นะคะ อันนี้คือเราไม่ทราบค่าความสูงของตัวเป้านะคะ เราสามารถใช้ เอฟ สอง ตัวนี้ได้นะคะ ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาหาค่าความสูงนะคะของผนังเพดานภายในร้านนะคะ ค่ะ โดยที่เรานะคะจะแนะนำทั้งสองวิธีนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เรานะคะกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ Input R จุด เอช ที ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ R จุด เอช ที ตัวนี้นะคะ จะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวเป้าค่ะ โดยที่เรานะคะจะใส่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ แล้วทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังตัวเป้าปริซึมนะคะ แล้วทำการกด Meet ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ค่าความสูงของตัวเป้าออกมานะคะ ให้ดูที่ค่า วี ดี นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกระดกเลนส์กล้องนะคะ ขึ้นไปยันผนังของเพดานนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ค่าความสูงของผนังเพดานออกมานะคะ อยู่ที่ สองจุดห้าสองสาม เมตรนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาแนะนำแบบที่สองกันนะคะ ให้เรานะคะกด อี เอส ซี ออกมาค่ะ ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ แล้วกดเข้าที่ เอฟ สอง นะคะ no R จุด เอช ที ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยันเป้าปริซึมค่ะ แล้วทำการกดมีที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้ทำกดเซตนะคะที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เรานะคะทำการกระดกเลนส์กล้องนะคะ ไปยันผนังเพดานนะคะ ค่ะเราก็จะได้ค่าความสูงของผนังเพดานออกมานะคะ อยู่ที่ สองจุดห้าสองสาม เมตรค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการหาค่าความสูงนะคะในโปรแกรม REM เบื้องต้นค่ะ
ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Topcon GM ห้าสิบ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะมีอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมตัวใหญ่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งตัวค่ะ ค่ะ ชุดเป้าปริซึมพร้อมฐานนะคะ หนึ่งชุดค่ะ และชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลนะคะ หนึ่งชุดค่ะ ค่ะ อุปกรณ์แบตเตอรี่พร้อมเครื่องชาร์จ หนึ่งชุดนะคะ ค่ะระยะเวลารับประกันสินค้าของเรานะคะอยู่ที่ หนึ่ง ปีค่ะ สินค้า calibrate ฟรี สอง ครั้งใน หนึ่ง ปีนะคะ ค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ